บัดนี้วันที่ สิบสอง เดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบสาม ที่ข้าพเจ้านายพุทธศิลป์ไพขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระฤทธิ์น้ำมนต์พระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายของจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ ในประสงค์อย่างต้นที่เชิญบทที่หนึ่งกับพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังมหันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิบทที่สองบูชาพระปฏิพิทักษ์อรหังสัมมาสัมพุทโธปุริสุจิรังปริพุทโธคุเนหิชรมโนธานิปารามิหิจติสติโยชิวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิสรณังตยังธัมมังจารามิโสทินาบทที่สามชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตตาคาชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันตุสังฆมุขทังคสายเคกัมมิเกจารีเปทีระเค หัตเขวิมาเนทีเประเทจคาเมตรุนะหะหาเนเคหะพุทธุปิเขเตยันตุ ธรรมสวนกาโล ยมทันตาธรรมสวนกาโลยมทันตาธรรมสวเราอาจารย์ทันตา บทที่สี่ปุป ปุพพภาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าตายังสังฆปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกสัจจกิยาคาถานัตถิเปสนังอัญญังพุทโธเมสนังวนังเอเตนะสัจจวัชนะโสติมิโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติมิโหตุสัพพทานัตถิเนนัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติมิโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตาสารีสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตาสุสีลนิติ เอตังนะเมติรัตนังสารณตยวหังสัมมาสโมจริตวัต สุวิเศษภูตังอัญโยยาตุปะคุณโยคะวะปัสสปวตังอสุมิตยัมภิปิตเถวยถาติทัตเตเอกังวินาตทิรัส ตะเลสมะสัมภเวนะโลเกทกาจิจาจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอธิทุตตสัทถังวินยูหิปันติตะชะเนหิวิชัตยะรูปังโลกัมหิเกหิจิกทัจจุปะละพนียัง เกสัจฉิวิสุท วิทุวิธิตังคุณา คุณกตายายะ คุณ กยะกยะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุตปสตังนมนสิสุทธปัสสาทธานังปุญญัตถิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนมุขาสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปะนิสยถังสัมมากิเลสัมมรโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะสะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมนียเมวะตัสมาติหังติระนังติรตนังสรนังคตัมหะ รันตินทิวังคณะเนสุสมัต สมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปะสันนจิตตาสันตานุ ปาจริยาสัทธารตาจะปุญเยนะตัถะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตชนะตัสสะจัสสะปิสุวัตถิโหตุโยจถะธัมมวิระวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนยโตสุโพชังตัสโสปานิสยะจยายะอายปิโหตุวัตถุตเยปริจิสุปะสาธกาโลแปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมามุหมราปกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทัจจวินยกัจจะตันเตชะสัตเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรยาจวินาสเมนตุธัมโมทัชโชโยวิยตัสสะสัตถุสักเสสิโลกัสสะวิสุทธิมาคังนิยานิโกธัมมะทะรัสสะธารี สาตาวะโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหับปทารังอุปสัตตทาหังตันเตชะสัตเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรยาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิชิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสัตเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรยาจวินาสเมนตุ บทที่เก้านโมกาสคถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิชานโมมหาสังฆสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัตถสะตระนตยัสสะสาธุกังนโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินโมกาลปะภาเวนะวิคัจตุปัตวานโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมกาลสัตเตชนะวิธิมหิโหมิตชวา บทที่สิบมหาสมัยสุเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกัมพีโอริสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัตถิมติ สัตถิมติมติหิภิกขุสัตติหิสเพวะอรหันติหิสัสสิโลกธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันปิตาโหติภควันตังสัสเนภิกขุสังฆจายอัตโหจตุนังสุทาวาสกายานังเทวนังเอตระโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกัมพีโอริสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัตถิมจมติภิกขุสัตติหิสเพวะอรหันติหิสัสสิโลกธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันปิตาโหติปภา ภาควตะภาควันตังทัศนายภิกขุสังฆาจารยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปเสปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสัจเกเมเจคาถาปัสสยมติอรโคตาเทวตาเสยยะถาปิมันอมะภรวาปุริโสสมชิตังวาปหังปัสสะเลยยะสัมมะปัสสะติตังวาปหังสมิเชยะเอวะเมวะเอสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตหิตาภควโตบุระตุปตุระหังสุอรโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังกังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมัยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสมยังสกิตาเยวะอปราชิสังคันติอรโขปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอาภาสิตตระภิกขโวสมาหังสุจิตตังอัตโตโนอุชุกรรมกังสุสติวเนตนิคเทวาอินทรียานิระหังติปฏิตาติอรโขปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอาภาสิ อัตโขปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิเชดวะขีรังเชดวะปริกังอินทกีรังโอหะจะไมเมชาเตจดันทิสุทาวิมาราชคุมตาสุสุนาคาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกสีพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติวยภูมิมหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยภูยนะภิกขเวสัสสุโลกธาตุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมยเทวตาอเหสุงเสยยะตปิไมหังเอตริเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตวัฒนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมยเทวตาสันนิปติตาโหติสันติเสยยะตปิไมหังเอตริอชิกิสามีภิกขเวเทวกายังนามามิกิติสามีภิกขเวเทวกายังนามามิเทสิสามีภิกขเวเทวกายังนามามิตังสุนัตะสาธุกังมนสิกโรทัพพทิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสตุภควาเอตทโวจาสีโลกัมนุกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตากิริกปลัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสักนีนาโรมหังสาพิสัมพุโนโอทาบนาสาสุตาวิปัสสนามานาวิราพิญโยปัจจสเตยตวากับวันนี้กปิทเวตโตมติสัทธาสวเกสนเนระเตเทวกายาภิกันเต วิอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยเตจาตปะกนุสุตวะพุทธศาสนาเตสัมปตุโลหุยานังอมนุสานาสนังอปเกสตามนักคุงสหสานังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสาสหสานังอมนุสานามหัสสุอเปเกนตามนักคุงทิสาสภาอุปาอาหุงตันจาสัพพังอภิญญายะวคิตวนาจงมาตาโตปเยสัทธาสวเกสนเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะ เยโวหังกิติสามิกิระหิอนุปโสสัตตาสหสาวชาภุมังปิทวาอิทิมันโตชุติมันโตวรณมโตยสัสสิโนพุทธมนาภิกามุภิกุณาสุปติวนังชาสหสาเหมาวตา ยะขานาโนนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวรณมโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกามุภิกุณาสุปติวนังสัตตกิรัติสหสายะขานาโนนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวรณมโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกามุภิกุณาสุปติวนังอิเสเตโสขสาสหสายะขานาโนนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวรณมโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกามุภิกุณาสุปติวนังวิสามิตาปจสัตตายะขานาโนนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวรณมโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกามุภิกุณาสุปติวนังวิโรราชาไคโกวิปุสสานิเวสนังยิโยนังจาตาสหสายะขานังปยิรุปาสติกุพิโรราชาไคโกสุภคาสมิติวนังปุริมาจาทิสังราชาทาราโชปสาสติคณะปานังอธิปติมราชายสติโสอุตปิสตาภเวธรรมนามาปราอิทิมันโตชุติมันโตวรมโตยสติโนอุธรรมนาภิกมุภิกุณังสมิติวนังทักขินัจจติสังราชาวิรุโหตปาสัจติจังพันธานังอธิปติยส ยสติโส อุตปิสตาภเวธรรมนามาปราอิทิมันโตชุติมันโตวรมโตยสติโนมุธรรมนาภิกมุภิกุณังสมิติวนังปัจฉิมจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมราชายสติโสอุตปิสตาภเวธรรมนามาปราอิทิมันโตชุติมันโตวรมโตยสติโนมุธรรมนาภิกมุภิกุณังสมิติวนังอุตตรจาทิสังราชากุเวโรอุตปาสติกุสักขานังอธิปติมราชายสติโสมุตปิสตาภเวธรรมนามาปราอิทิมันโตชุติมันโตวรมโตยสติโนมุธรรมนาภิกมุภิกุณังสมิติวนัง ปุริมาที่สังทัตตาโททกิในนาวิรุหโกปชิเมนาวิรุปักโขอุเวโรอุตรังที่สังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาตัสสะมนาคังสุวเนกปิรัตเวเตสังมายามิโนทาสะอาคุวจนิกาสัทธาพายากุเวนทุเวเนทุวิภูจิวิภูโตสหสัทธานโนกามาเสโถทิรุมันทุนิมันทุจัปปนาโทโอปามโยเทวสุโตนมาตนิจิตเสโนธนโคนโคราชาชโนสโพอาคุปัจจติโขเจวติพรุสุยวัจสะเอเตจันเยจราชาโน คันธภาสหราชุพิโมทามานาภิกามุภิกุณาสมิติวนังอาณาคุณสภานาคเวสรัตหาตชกากภัสตระอาคูปยคาสหยติพิยมุนาทัตตราชาจะอาคุนาคายาสาสิโนเอรวโนมหานาโคโสภคาสมิติวนังเยนะหาราเชสหสาหานันติทิพาจิชาปกิวิสุทธิจักขุเวหายสันเนวัชปตตาจิตราสุปนัยติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิตุปันโตเขมมะกสิปุโธสันหิวจหิวหายันตานาคาสุปนาสนามังสุปุตังทิตาวชิระเถนะสมุทังอสุราสิตาภาโตภาสวเสเตหิมันโตจัสสิโนกลกัจฉามาปิสมาอสุราเสนเวคสาวิปัจจุติสุจิติจภาราชนมุติสหพันจันจาปุริปุตตานัมสเพเวโรจนามกาสันหิตวะพริงเสนาพันราหุปันธมุปะขมุสมายุในพันนันเตภิกุณังสมิติวนาอโปจเทวปัทวีจเตโชวโยตถาคมุงวรุณาเทวาจ โสโมจยะสาสหเมตตากรุณากยิกาเทวาอาคูเทวายะสัตติโนสเตหะกายาสัพเพนานันตนิโนทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยะสัตติโนโมธรรมานาภิกมุภิกุณาสมิติวนังเวนทุจเทวาสหริจาสมาจตุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคุปรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปรกิตาจักขตานิปุรกิตวาอาคุมันทวรากาสสุนวัสโวเตโถ สักโกบะคาปรินโทสเตเตสัตถากายาสัพเพนานันตนิโนทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยะสัตติโนโมธรรมานาภิกมุภิกุณังสมิติงวนังอาราคุสาภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวาอริสกาจโรชาจะบุปาดิพานิสิโนวารุณาสหธรรมาจะ อัตตาอชเนจกาสุเรชิดาอาคูอาคูวาสวเนสิโนสเตสัทกายังสเพนานันโตโนทิมันโตจุติมันโตวนมันโตยะสัตติโนโมธรรมานาภิกามุภิกุณังสมิติงวะนัง สมนามหาสมานามุสามนุสตมากิทาบริสกาอาคูอาคูมโนริสกาอาทาคูหริโยเทวาเยจรุหิตวาสิโนปรคามหาปรคาเอคูเทวายะสัตติโนเตสัทกายาสเพนานันติโนทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยะสัตติโนโมธรรมานาภิกามุภิกุณังสมิติงวะนังสุกาอรุหะอรุณาอาคูเวคานัสสาสหอุทาตคาปามุขวิขะเทวาวิจักขณาสถามักตาคาราคาชาวิสกาจายาสัตติโนอทาเนอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติอเสเตสัทกายาสัพเพนานันโตนิโนทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยะสัตติโนโมธรรมานาภิกามุภิกุณังสมิติวะนังขิปยายุสิจายมากาตกาจายาสัตติโนรัมพิตกาจามาเสถโชตินามาจาสวานิมานตติโนอาโคทาอาถาคุปรมิตาพระเตเตสัตตกายาสัพเพนานันโตนิโนทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยะสัตติโนธรรมนาภิกามุภิกุณังสมิติวนังพระเตเทวริกายาสัพเพนานันโตนิโนนามันวเยนอาคังสุญเยจเยสัตติสหภาวะโอชตาติมากีนังควาติมานาสวังสังเขโมคตาลังนาคังตันวะสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจปุตตาอิทิมัตโตสหสนังกุมารโรติโส ปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติงมนังสหสพมโลกานา มหาพมาภิติรติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสยเสสะอิสระอาคูปัจเจกสวัสดิโนเตสัจจมชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสาสเพภิกันเตสเตเตเวสภามเกมระเสนาภิกามิปัสสะคณาสมาธิยังเอตคณาสัพพันตะ ตะเคนะพันธมุตุโวสมันตาปริวาเรธรรมาโวมุจิทะโกจินังอิติตัถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตระมหัจจะสรังกตวนาเพระวังยถาปวิสโกเมโคสนายันโตทวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสกุโตอาสยังวเสตัญจตพังอภิญญายะวาคิโตยันจุมัตตโตมันทิสัทธาสวเกสันเนรเตมระเสนาภิกันตาเตวิชนาตาภิกโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาวิตระหิปกามุงเนสังโลมปิอิสยุงสเพวิสสังคามาทยติตายาสสิโนมุทันติสาพุทธิสวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปฏิตานันจาเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตมังมุตมังปภิรูปเทสะวาโสจะปุญเพจะกตัญญาพุตตาอัตตาสัมมาปณิธิจะเอตมุตมังพหุสัจจันจะปสิปัญจะวินายโย จะสุขิสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตมุตมังมาตาปิตุ อุปันธานังอุปบุตตทารัสสะสังคโหอนากุลาจกมันตาเอตมุตมังทานะจะธรรมจัจริยาจะยาตะกานันจะสังคโหอนะวัชชานิกัมมานิเอตมุตมังอารติวีรติปปามัชฌปนาจะสัญญโมอปปมาโทจะธัมเมสุเอตมุตมังคารโวจะนิวาโตจะสันทุทีจะกตัญญุตากาเรนะธัมมสวนังเอตมังมุตมังขันติจะโสวัจสตาสัมมนานัจจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสากัจฉาเอตมุตมังตโพจะธัมมจริยัจจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังมุตมัง พุทธัสสะ โลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังมุตมังเอตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทธะมะปะราชิตาสัพพัทธะโสติขจันติส ตันเตสังมังมะคุตมันติ สิบสองรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังตนังปณิตังเอเตนนะโมตมังไอทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทตนังปณิตังเอเตนะจเจนะสุติหนตุขยังวิราคังอวตังปณิตังยะถาจคาขยังมณิสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมัติกิจิอิทัมปิธัมเมตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติหนตุ ยังพุทธเสโถปริมาณยีสุจิสมาธิมานันตริกัญญามโหสมาธินาเตนะสโมนวิชติทัมปิธัมเมตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเยปุคลาอัฏฐาสัตตปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเยเตระกินยสุขัตตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเคตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเยสุปยุตตามนัสสะทเพนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาปตาวิจัยหะรัตตามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเคตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิราชจิตตายติเกภวะเสมิเตขินปิชาวิรุชันทานิพันติทีรายะถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเคตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุ บทสิบสามธรรมบทสหัสวรรษ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตทันตโสตัสสะโปตัสสะนจัง สัญญาตาจาริโนเนวาเทโวนคันทโปนะมาโรตถาพมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารุปัสสะชันตุโน สิบสี่ เกปุตระสูตรภาสิตมิทังเตนะปะควตา ชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเมเห ตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปะลายมาอิติ กิรายะมาปิทะกะสัมปทานเนนะมาตักกะเหตุนาเหตุมา นยะคะเหนะมาอากาลปะริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชฌานคติยามามา ภัพพะรูปะตายะมาสามโนโนครุยถาตุเมเหอัตตนาวาชาเนยทะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวินยูคริตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาอหิตายทุกขายาสวัตติอัฏฐตุเมเหปชาเหยยาทะรัฐาตุเมตุมเหอัตตนาวาชาเนยทะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาตนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาหิตายทุกขายสวัตติอัฏฐตุม เมเหอุปสัมปัชชะ วิหะเรยาถาติ สิบห้า อุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตปปมามายุงชลูปะนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรณิเบขมโนปุญญานิกยิลาธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตปปมายตปะมายังชลูปะนิตัสสะ นะสันติตานาเอตังพยังมรณีเปขมโนโลกามิสังปชเหสันติเปโขโยธากายนะสังยโมวาจายอุทัตเตตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโลติปุญญังธัมโมหเวรขันติธรรมจาริงธัมโมสุจิโนสุข มาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคัจฉันติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพินติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายปัสสติอาถานิพินติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพินติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยา สิบหกอปันนะกชาดกอปันนกัตถามนะเมเกทุติยังอากุตกิกาเอตะธัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพหุงเวสรนังยันติปภาตานิวนานิจะ อาลามลุกขะเจตยานิมนุสสาพยตัชชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรมุตตมังเนตังสรมาคัมมาสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัจจะธัมมัจจะสังฆัจจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุตปัปพาทังทุกขัสสะอจิจะอติกมังอริยัจจะอทังคิกังทุกขูปะสมะคามินังเอตังสรนังโขสรนังเอมังเอตังสรมุตตมังเอตังสรมะคัมมาสัพพะทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด ภันเทกรัตตคาถาอตีตานาวามะเคยยานปาริกังเขียนาคาตังบุคคลไม่คำนวณสิ่งล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งยังไม่ถึงทยติตังปหินาตาปัตตจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งละไปแล้วสิ่งไม่ถึงไม่สิ่งยังไม่ถึงปัจจุบันนัจจโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังนิหาสังกุปังตังวิธานุปรุเยบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่ายไม่คลอนแคลนแต่ธรรมนั้นบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นให้ปุโปงเถิดอาเชวกิจจามาตปังโกชัดยามนังสุเวพึงทำความเพียรในวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนามจนาเพราะความเพียรกับมาช่วยผู้มีสัจจะนั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตามตันทิตังตังเวพันเทกรัตโตติสันโตสิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านกลางคืนนั้นแกว่าผู้มีราตรีเจริญประการชนิแล บทสิบแปดอภินหปัญเจเวกคณปะทะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะพ้นความแก่ไปไม่ได้ชยาทิธัมโมมหิปยาทิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาละพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพปิเมปิเยหิมนาไปหินานาภวินาภวตาจะเป็นสิ่งต่างๆผู้ต้องพลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมสโกมหิกัมมกยาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโนลำกรรมของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเกิดมีกรรมผู้ติดตามมีกรรมที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตาสาทายาโทภวิสามิเราทำกรรมมันไว้บุญเป็นบาปจะเป็นทายาทคือจงผลกรรมนั้นสืบไปเอวังมิหิอภินหังปัญเจปัญจเวคีตพังรังสังคุมิชนาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน สิบเจ็ดอ่ะสิบเก้าเทวตาโยชนะกสาทุกขปัตตาทิทุกขพยปัตตาทิพยาโสกปัตตาทิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวจาจามิหิปุปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะตังปติสิทธิยาทานันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาวรนาปิยตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธพระปตาปเจกนาเจงพระรังอาหารตานันจเตชนะละขังพนิมิตปโส ยี่สิบเทวตาปฏิธนคถา ยาตหเทวยาเทวตาสัตติวิหารวาสินีสุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกาโลนเตถะวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจพิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปคสา อุปสกาคามาจเทสานิคามะจะนิคามาจะอิสราสัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตสลาบุชายีปิจะอันทสัมภวาสังเสสชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปกิจเตสัพเพปิทุกขสักกโลตุสังขยังทาตุจิรังตตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโคอัฏฐจะโห ติตายะจะอัมเหระขันตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปา ปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต